ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง ซาดิโอ Mané เอาจนได้นะครับผม เปิดสาม ไอ ดี ไม่ได้ นะพอเปิด ไอ ดี หลักทีเดียวได้เลย โคตรเจ๋งนะครับผม โอเค นะฮะซาดิโอ Mané นะครับผม มาอยู่ในดีหลักด้วยถือว่าโอเคเลยนะครับผม มาฮะ มานี่มานี่ตำแหน่งที่เล่นได้นี่ก็เยอะนะนะ สไตล์ก็จะเป็น playmaker ว่ะ นะก็หน้าเป้าก็ได้ กลางรุกได้ไหม กลางรุกเหมือนจะไม่ได้แต่หน้าต่ำได้ นะ โอเค โอเค ไป อัพเลเวลกันก่อนนะครับผม ไปให้สุด และหยุดที่ศูนย์ จะหมดแล้วฮะ จะหมดอยู่แล้ว จากร้อยเนี่ยแป๊บเดียว นะแป๊บเดียวเท่านั้น มา ตามสูตรนะครับผม ตามสูตร ตามสูตรก็คือ ก็คือจบสกอร์สี่ จบสกอร์ใส่ไปสี่ ใส่ไปสี่ อ่าส่งบอลใส่ไปสี่ ไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวๆก็ไม่ได้เยอะนะ นะ ก็ไม่ได้เยอะ อ่า ครองบอลนะครับผม ครองบอลใส่ไปสี่ไหม ใส่ไปแปด ครองบอลแปด นะ ครองบอลใส่ไปแปด ใส่ไปแปด เด็กก็แปด แต่เด็กจะเป็น speed ต้น นะ เด็กใส่ไปแปด ใส่ไปแปด อืม อืม เก้าสี่นะครับผม โลเวอร์อีกแปดนะฮะ เชี่ย เชี่ย speed เก้าหกช่วยจัดเลยเนี่ย แล้วก็หมดพอดี นะ ถ้าลดส่งสั้นเนี่ยไม่ได้ ลดไม่ได้เลย ลดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย นะฮะ ไม่ได้เลย โอ้โห นะถามว่าสูตรนี้หนึ่งร้อยไหม ลุ้นดู นะฮะ แต่ตามเปซฮับเนี่ย ใน F เนี่ยหนึ่งร้อยนะ ทีมเดสตาร์หนึ่งร้อยขึ้นหนึ่งร้อยนะครับผม สี่สี่แปดแปดแปด นะสูตรนี้ โอเคซาดิโอ Mané นะแต่เจ็บมากเลยว่ะ เจ็บมากเลยว่ะครองบอลเกมรุกดี นะแต่จบสกอร์ไม่ได้เยอะมากนะ นะไม่ได้ยิงเจ็ดหกแต่มันก็ยิงได้ ความโค้งไม่ได้เลยว่ะ นะความโค้งไม่ได้เลยว่ะ แต่ความเร็วแม่งจัดจริง ความเร็วโหดมากนะฮะ แล้วก็ balance stamina ดีด้วย โอ้โห เจ๋มเลยว่ะ ไปฮะ ตามนี้เลยละกัน หนึ่งร้อยนะครับผม หนึ่งร้อยดิ หนึ่งร้อยไปดินะฮะ โอ้โห มาเน่นะฮะ ที่เป็น club selection ที่ขึ้นหนึ่งร้อยนะ มีซอนฮงมินที่เป็น club selection นะ เอเป้นะเปล่า ของฟรี มีซอนแล้วก็มีวินิซิอุสเวอร์ชัน เวอร์ชัน club selection เหมือนกันแต่ไอดีนี้ไม่มี นะฮะมีไม่กี่คนที่ขึ้นร้อยนะ ในตำแหน่งพวกนี้ นะโอ้โห ถือว่าเจ๋มถือว่าเจ๋ม นะสำหรับ อ่าซาดิโอมาเน่นะโอเค นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ดู skill ก่อนแล้วกัน skill เหรอเป็นตัวสร้างสรรค์เกมว่ะ skill นะ double touch สับขาหลอก skill โหม่งก็มาว่ะนะยิงลูกพุ่ง โอเคนะโอเคโอเค skill ยิงมีนะแต่ skill จ่ายเหรอ ต้องเพิ่มป่ะ หาพวกแบบ อืม แต่มันก็ส่งบอลไม่ได้ดีมากนะ แต่ถ้ามีแทงบอลทะลุช่องอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ นะจ่ายบอลแม่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพิ่ม skill ให้เขาสักหน่อย เพิ่ม skill ให้เขาสักหน่อย นะเพิ่มให้เขาสักหน่อย super sub ว่ะ ไม่ใช่แล้ว super sub ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไซก้อยได้อยู่ ไซก้อยนี่ได้แต่ความโค้งมันก็ไม่ได้เยอะนะ super sub อีกแหละ อะไรวะเนี่ย super sub อีกแล้ว ลูกโหม่งมีแล้วอ่ะดิ งูซ้ำเยอะจังวะ นะ เปิดบอลริมเส้น พอได้ ถึงจะเปิดไม่ดีแต่ถ้ามี skill มันก็ช่วยได้เยอะหมุนตัว นะ บล็อกเหรอ super sub อือหือบล็อกเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ บล็อกเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่บอลข้ามหัวนี่ไม่ค่อยชอบอ่ะ บางทีมัน เรียกฟาวล์นี่ได้เลยนะ แต่มันมีแล้วอ่ะดิ พอ <laughs> มาจบสักทีมันจะหมดแล้วจากสิบห้าหรือสิบหกเออจากสิบห้าหรือหกนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังไซโดมาเน่ก็ขึ้นร้อยนะครับผม โอเคนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.